สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ ค่ะ ก็สาวปานก็มาถึงกกอกแล้วนะคะ ก็สาวปานก็ได้รับมอบหมายนะคะ จากน้องชายนะคะ คุณแม่ราตรีนะคะ ก็จะมอบกาแฟนะคะ ให้กับคนที่ไปช่วยงานนะคะ ในวันบวงสรวงองค์ปู่ช่วยกางเต็นท์นะคะ ช่วยยกเต็นท์ช่วยคืนเต็นท์คืนโต๊ะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สำหรับคนในกกอกนะคะ ที่ไปช่วยนะคะ พอดีเห็นคุณลุงท่านหนึ่งกำลังจะไปไร่นะคะ กำลังจะไปไร่ เดี๋ยวจะเอากาแฟมาให้เพิ่นนะคะ ของคุณแม่ราตรีนะคะ กาแฟทีพีสกินนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะส่งให้เพิ่นนะคะ กาแฟของพี่ราตรีนะคะ ของคุณแม่ราตรีขอบคุณนะคะ ที่ไปช่วยยกเต็นท์ยกอะไรนะคะ
ที่เอากาแฟมาให้ครับ
ค่ะ เดี๋ยวจะไปหาใครนะ ไอ้ฮกอีกนะคะ แล้วไปทางเลยไอ้ฮกนะ
ลากไม่เห็น
บ่อ๋อ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ไปช่วย จะย่างไปบ่ รถเด้สะ
เออ
บ่
มันโห
อ๋อ ยางรั่วบ่โอเคค่ะ นี่เพิ่นก็เดินไปไล่นะคะ ได้กาแฟไปชงกินที่ไร่แล้วบัดนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปให้อีกหลายคนอยู่นะคะ ให้คนละกล่องคนละกล่องเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอากาแฟนะคะ ให้พานค้ายด้วยนะคะ คนละหนึ่งกล่องนะคะ ให้น้าค้ายนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ไปช่วยกางเต็นท์กางเต็นท์กางอะไรต่างๆ นานาเนาะพานค้ายนะคะ นู่นแหละเขาพี่หกเขาพ่อแต้เขาอะไรหลาย ๆ คนที่ไปวันนั้นน่ะนะคะไอ้ตุนนะคะ
ครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก
เคยกินยังคะนี่
ยังไม่เคย
นี่แหละจะได้ลองกาแฟของลุงพลนะนี่ บริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ
ครับขอบคุณมากนะที่ให้ของขวัญ
ค่ะ ต้องขอบคุณพันค้าด้วยนะคะ ที่ไปช่วยนะคะ ช่วยลุงพลไม่ทิ้งลุงพลไปไหนนะคะ
ครับชาว FC ทุกคนขอบคุณมาก
ค่ะ จ้าของแม่ราตรีนะคะ
ครับผม
ค่ะ โอเค <laughs> หลานไม่สบายเนาะ
หลานไม่สบาย
เออ นั่นแหละได้จะไปกางเต็นท์เนาะ
อยากไปอยู่
จ้า นั่นแหละ เดี๋ยวเอาลงไปให้เขาต่อนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมาก
นะคะ ดีใจนะคะที่ได้เจอพันค้ายเพราะหลานไม่สบายก็เลยไม่ได้ไปเก็บเต็นท์ด้วยนะคะ ปกติก็จะไปตลอดนะคะ แต่ก็เพื่อนก็ไปช่วยกางเต็นท์นะคะปะเดี๋ยวเราลงไปให้แก๊งกกแดงซาวนะคะ ต่อไปนะคะ นี่นะคะ เราก็มาเจอแก๊งกกแดงซาวนะคะ ที่ไปช่วยงานลุงวันนั้นนะคะค่ะ แก๊งกกแดงซาวนะคะ รวมตัวกันขายยางนะคะค่ะไปค่ะของคุณแม่ราตรีนะคะค่ะทีมงานกกแดงชาวเซินค่ะ กกแดงชาวเซินค่ะ
กกแดงซาว
เออนั่นแหละ
ทีมอะไร
ใช่
แดงซาว
อ่ะ
แดงซาว
วันนี้ขายยาง
วันนี้
วันนี้ขายยางนะคะ
จวด
แล้วจวด อ่ะ ตุนเข้ามา ตุนก็ไปวันนั้นนะกางเต็นท์น่ะ บ่าวตุน แอดบัต
ทีมงานกางเต็นท์
อ่ะ
คุณแม่ราตรี
คุณแม่ราตรี ชัยสารนะคะ จากอเมริกานะคะ ให้มาคนละหนึ่งกล่องอ่ะ
กาแฟ กาแฟ
กาแฟ กาแฟ
ค่ะ กำลังงงอยู่นะคะ
จากคุณแม่ราตรี
ผู้ช่วยแทนนะคะ คุณแม่ราตรีนะคะ
ราตรีขอให้มั่งมีนะครับนะ
ขอให้อะไรนะ
ขอให้มั่งมี
ขอให้ฮั่ง
มี
ให้มั่งมี อย่าเจ็บให้ไข้ ให้โชคดีร่ำรวยต่อไป
ค่ะ โอ้ สาธุนะคะ จากทีมกกแดงซาวด์นะคะ เป็นยังไงบ้าง ไปกางเต็นท์เหนื่อยไหม ทั้งกางทั้งเก็บ
ธรรมดาเนาะ
ค่ะ นี่นะคะ
สนุกสนานกันไป
จ้ะ
อย่างนี้แหละ
ไปด้วยใจ ไปด้วยใจ ค่ะ
ไปด้วยใจ
ผมก็อยากกินนะตุ่น
ได้ป่ะ
หืม ได้
ไปด้วยใจ
เออ
มาด้วยใจครับ
เอาอันนั้นเด้ พี่โทนเด้
พี่โทนน่ะ
กินได้ไหม
ไปแล้ว ไปแล้วกลับบ้านแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวเอาไปให้ที่บ้านก็ได้
อันนี้ก็ของแอดบัตกับโทนเนาะ เออ ให้เบนเอาไปให้เนี่ย เออ
ปูพี่ให้
นั่นแหละ
ให้แล้ว
ขอบคุณสาวปานครับผม ขอบคุณ
ค่ะ โอเค
คุณแม่ราตรี
สาวปานกับแม่เบนครับผม
ค่ะ ของคุณแม่ราตรีนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ติดตามด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ
จาก
เดี๋ยว
ทีมงานกกแดงซาว
สี่กอครับ
กกแดงซาวยกใหม่ ยกใหม่
เออ
กดไลค์ครับ กดไลค์
โอ้ กดไลค์นะ
แดงซาว กกแดงซาว
ปีหน้าฟ้าใหม่ไปอีกนะคะ สนุกไหมหมอลำ
สี่กอนะเนี่ย จากเนี้ยสี่กอ
อันนี้ก็ของน้องโทนกับ
รถไม่หาย รถไม่
ของอันนี้
รถไม่หาย
รถไม่หายครับ รถไม่หายครับผม
รถไม่หาย
บอสว่ารถไม่หายครับ รถไม่หาย บอสว่า
รถยังอยู่
สนุกสนานกันไป
เรื่องเรื่องราวเลยบอสว่า
รถหาแต่เมียด่า
รถไม่หายแต่เมียด่า
สนุกเกินจะเมียด่า
นี่ก็แฝดแอดมินแดนนะคะ อันนี้ก็มาขายยางนะคะนี่ นี่ พอดีเลย เดี๋ยวขาดใครอีกไหมเนี่ย ขาดใครอีกไหม ช่วยคิดหน่อย อันนี้ของแอดบัตกับโทน
ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคุยต่อ
เออ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะ
ลุงโทนและใคร
ลุงโทนกับแอดบัต
เออ
ลุงโทนไปหยอดน้ำกรดแล้ว
จ้าจ้า เดี๋ยวให้ฝากเว้นให้
มีใครที่เราหลงไหม
เออ ผู้ชายน่ะ
เฉพาะทีมงานนี้นะ แค่มีแค่นี้
ได้สอง
เนาะ น่าจะใช่ ได้สองกล่อง ได้คนละกล่อง มันไม่พอกัน
ได้คนละกล่อง
เพราะว่าแบ่งกับชาวบ้านด้วยนะคะ แล้วก็แบ่งให้กินที่งานด้วยนะ ใช่ ให้เจ้าหน้าที่
ก็นะ กันทุกคนแม่เพื่อนเอา
ก็เลย
คุณแม่ราตรี
ขอแบ่งเพื่อนมานั่นแหละ ให้มาแบ่งกันอย่างเงี้ย
คือว่า
เคยกินแล้วบ่ ทีพีสกินน่ะ
ยัง
กาแฟ
ฮะ ยังไม่เคยกินบ่
ดีขนาด
เออ
ดีดยังไง
โน่น
ยังไง
โน่น แบ่งกันเลยนะคะ
เอาให้ลองนะเด้
ลองยังไง
คนละกล่อง
แล้วมีน้ำร้อนไหม
มันไม่มีน้ำร้อน
ไม่มีหรอก
อย่าทำหายนะ เก็บไปให้ถึงมือแม่พีด้วยนะ เนาะ อย่าทำหายนะนู่น
ช่วงนั้นนะ พี่นะ พี่อนุวัฒน์เนาะ
เออ พี่อนุวัฒน์
เป็นแผงเนี่ย
เป็นแผง
อะไร นกเขา
ให้เหรอ
คืออะไร
นกเขา นกได้ไหม
เออ
คืออะไรอ่ะ
นกเขา
กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟนั่นแหละ
กาแฟเพื่อสุขภาพ
เออ
อ๋อ อันนี้ก็สุขภาพอยู่
มันเป็นแบบ
จ้า
จ้า เป็นแคปซูล โอ้ มีอยู่บ่
มี ใช่
เออ เดี๋ยวจะไปหามาให้เด้อ
เดี๋ยวพี่อนุวัฒน์เอามาให้อยู่
คันหรือเปล่า คันหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวจะมี
นี่
แบบนี้ก็มีเป็นกล่องนะ
กล่องก็มี
เป็นกล่องก็มี ซื้อทั้งกล่องนะ ราคาพิเศษ
แต่พอป้าว่าเอามาให้ลองดูสิก่อน
ดีไหม
ป้าบอกว่าให้ลองเบิ่งซะก่อน
ลอง แต่ไม่ได้ลองเนาะ
อันพี่เหลอเด้
พกหมดแล้ว แบ่งปันกับเพื่อน เพื่อนไม่ได้ไปด้วย
หน้าตาก็ดีด้วยครับผม
เออ หน้าตาก็ดี
จิตใจก็ดีครับผม
เออ จิตใจก็ดีนะคะ
รถไม่หายครับผม
ว่าแล้ว
รถไม่หาย
ทีมงาน
รู้เรื่องกระเบื้องร้าวครับผม
ถ้าไม่เมา
ทีมงานผม เด็กบอสครับ เด็กบอสรู้เรื่อง
เด็กบอสนะคะ สะเทือนถึงบอสเลยนะงานนี้นะคะ รถไม่หาย ฝากอะไรถึงบอสไหม
ว่าอะไร
ถึงบอส
เพราะว่ารักบอสเหมือนกันครับผม จากโชคครับผม แล้วโอเคครับผม โอเคครับผม
เออ นั่นแหละ ขอบคุณแม่ราตรีนะคะ ที่ให้กับน้องๆ นะคะ
สาวไม่เหลือ
โน่นมาแล้วแม่พีแล้วก็นั่นนะคะ
ผู้จัดการมา
มาแล้วนะคะ
ผู้จัดการมาแล้ว
ผู้จัดการมาแล้ว
ผู้จัดการมาเอาเงินแล้ว
อ้าว มาเอาตังค์นะคะ
เป็นหยัง เป็นหยังนะ เป็นหยังนะ
ขาย เอาไปชิมดู กาแฟไม่มีน้ำตาลนะ ไม่มีดีกรีนะ ไม่มีอะไรนะ เขาเรียกว่า
ทำไมไม่เพิ่มดีกรีอ่ะ
ไม่อะไรนะ เขาเรียกว่าไม่มีอะไรนะ
ถ้าเพิ่มดีกรี
คาเฟอีน กาแฟเพื่อสุขภาพ
เหรอ
จ้า
ว่ากาแฟเพื่อ
ไปเมืองค่อยแล้วมานะ
โอเคนะคะ ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้กันและกันนะคะ
ช่องแม่เมนครับผม แม่เมนกกอกครับผม
ค่ะ
ติดตามไว้เลย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม
นี่ก็ขายของเสร็จแล้ว
งานก็
รับเงินยาง
ทีมสี่กอครับผม อย่าลืม อย่าลืมครับผม
สี่กอ
ช่วยกันครับผม ไปด้วยใจครับผม ไปด้วยใจ จ้ะ แล้วก็ทำเต็มที่ครับผม
เต็มที่แล้วก็ไปด้วยใจ
ไปด้วยใจครับผม อะไรก็
ถ้าสี่กอไปนี่รวดเร็วทันใจ
เนาะ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันก็พอนะคะ
ไม่ทิ้งกัน
จ้ะ นั่นแหละ
คือเก่า คือเก่า
คือเก่า
เออ
ไม่ต้องสร้างภาพครับผม เฮ็ดด้วยใจครับผม
จ้ะ
ครับผม
รถไม่หายอีกเนาะ
รถไม่หายครับผม
รถอะไร
ไม่เอาครับผม
รถอะไรไม่หาย
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
โอเค รถดีว่ะ
รถดี
รถดี แซ่บ
โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้านะคะ ก็ขอ
เจ็บคอ
อวยพรให้แม่ราตรีนะคะ โชคดีมีความสุขนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะคะ ขอบคุณค่ะ